ไปดูที่ชลบุรีนิดนึงฮะชลบุรีก็มีสีสันลอยกระทงที่เกิดขึ้นนะครับเป็นลอยกระทงสไลเดอร์ฮะคุณผู้ชมมีการจัดกิจกรรมขึ้นที่วัดเขาดินตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับก็มีการสร้างสไลเดอร์ให้ประชาชนมาลอยกระทงกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานนะครับกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยทางคณะกรรมการวัดเขาดินเล็งเห็นว่าคนในพื้นที่เดินทางไปลอยกระทงต่างพื้นที่นะครับก็เลยคิดจัดลอยกระทงในพื้นที่นี่แหละเพื่อให้คนในพื้นที่ได้เที่ยวกันไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล นะครับก็ สร้างความคึกคักได้ มากพอสมควรนะครับ แล้วที่สำคัญก็เป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจนี่ลอยกระทงสไลเดอร์นะครับที่ชลบุรีอ่ะขึ้นเหนือไปที่ยี่เป็งเชียงใหม่ถือว่าเป็นงานสำคัญนะครับที่โอ้โหหลายคนนักท่องเที่ยวอยากจะไปมากทั้งคนไทยต่างชาติว่ากันว่า2วันที่ผ่านมาคุณผู้ชมสนามบินเชียงใหม่แน่นมากนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวงานยี่เป็งเชียงใหม่แทบจะเป็นปีแรกหลังโควิดนะครับเมื่อวานผู้ว่านิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าเชียงใหม่เป็นประธานนะครับเปิดกิจกรรมงานอลังการประเพณียี่เป็งเชียงใหม่แสงสินถิ่นล้านนา ก็มีนักท่องเที่ยวหัวหน้าส่วนราชการไปร่วมงานค่อนข้างคึกคักนะครับนายกอบจ.เชียงใหม่ครับคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรบอกว่าอบจ.เชียงใหม่เนี่ยจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาวล้านนานะครับก็มีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับเปิดพื้นที่ให้ประชาชนลอยกระทงบริเวณอ่างเก็บน้ำการแสดงนิทรรศการสืบสานตำนานโคมล้านนานิทรรศการเสมือนจริงแสงศิลป์ถิ่นล้านนานะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นที่เชียงใหม่ล่องไปทางอีสานเหนือนิดนึงฮะที่ปากชมริมโขงครับคุณผู้ชมที่ปากชมริมโขงก็มนต์เสน่ห์ไม่แพ้กันนะฮะอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับไปดูลอยกระทงที่ปากชมกันที่นี่ก็จัดขึ้นระหว่าง 6-8 นะครับส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของคนปากชมนะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับที่นี่มีพิธีรำบวงสรวงพญาอนันตนาคาธิบดีนะครับโดยนางรำจำนวน519 คนนะครับมีการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่นไทยเลยการประกวดนางนพมาศและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่สำคัญก็มีการปล่อยกระทงสาย 1,999 ใบนี่ฮะที่ปากชม โอ้โห สวยงามนะครับ คือต้องบอกว่าริมโขงเนี่ยเป็น สถานที่จัดกิจกรรม มีทั้งฝั่ง เพื่อนบ้านเรานะครับอย่างสปป.ลาวก็จัดกิจกรรมกันด้วยนะครับลอยกระทง แล้วอันนี้เป็นที่ปากชมเหนือ อีสานเหนือนะครับ